สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามความเคลื่อนไหวทางด้านเศรษฐกิจกันบ้างนะคะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับการขอปรับขึ้นค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำค่ะหลังจากที่คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยเสนอขอปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทั่วประเทศนะคะจากวันละ300 บาทเป็น360 บาทเนื่องจากค่าครองชีพที่สูงขึ้นล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะคณะกรรมการค่าจ้างก็ได้มีการประชุมกันแล้วก็มีมติให้คงอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่300 บาทไปจนถึงปลายปี 2558 ค่ะส่วนแนวทางการปรับค่าจ้างขั้นต่ำในปีถัดไปนะคะคือปี 2559 นายนครศิลปอาชาปลัดกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่าที่ประชุมเสนอการปรับรูปแบบค่าจ้างไว้ 5 รูปแบบโดยจะปรับให้เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจค่าครองชีพและระดับความต้องการของแรงงานแต่ละพื้นที่ทั้งนี้ก็จะมีการพิจารณาอีกครั้งในเดือนพฤษภาคมเพื่อให้ได้ข้อสรุปเบื้องต้นค่ะด้านสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมเห็นด้วยกับการคงค่าจ้างที่300 บาทไปจนถึงปลายปีเพราะว่าปัจจุบันผู้ประกอบการกำลังประสบปัญหายอดขายสินค้าและยอดการผลิตลดลงจากภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวประกอบกับในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาผู้ประกอบการต้องรับภาระต้นทุนอย่างหนักจากนโยบายการปรับค่าจ้างแบบก้าวกระโดดก็ต้องรอดูว่าแบบใหม่ที่จะใช้ในปีหน้านะคะจะมีลักษณะเป็นอย่างไรเพราะว่าค่าครองชีพในแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากันค่ะ ด้านกระทรวงพาณิชย์เร่งหารือทุกภาคส่วนนะคะรักษาระดับราคาปาล์มน้ำมันเตรียมพร้อมรับผลผลิตออกสู่ตลาดตั้งแต่เดือนเมษายนไปจนถึงเดือนพฤษภาคมนี้โดยตั้งเป้าราคาไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละ5 บาทที่เปอร์เซ็นต์น้ำมัน 17% ค่ะ พลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ประชุมร่วมกับตัวแทนเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันโรงกลั่นโรงสกัดและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อหาแนวทางความร่วมมือในการรักษาระดับราคาผลปาล์มน้ำมันโดยมีราคาเป้าหมายเปอร์เซ็นต์น้ำมัน 17% ไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละ5 บาทขณะที่ราคาผลปาล์มขณะนี้เริ่มอ่อนตัวลงอยู่ที่กิโลกรัมละ4 บาท 60 สตางค์ถึง5 บาทแต่ยังสูงกว่าปีที่ผ่านมาที่ราคากิโลกรัมละ3 บาท 90 สตางค์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยืนยันค่ะว่าราคาผลปาล์มที่เริ่มลดลงเป็นไปตามฤดูกาลไม่ใช่ผลจากการนำเข้าน้ำมันปาล์มดิบ 50,000 ตันเนื่องจากว่าการนำเข้าได้สิ้นสุดไปแล้วตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาและราคาในขณะนี้ถือว่ายังอยู่ในระดับที่เหมาะสมเป็นไปตามกลไกตลาดตามสถานการณ์ราคาสินค้าเกษตรที่ตกต่ำไปทั่วโลกทั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมรับผลผลิตใหม่ที่จะออกสู่ตลาดมากขึ้น ซึ่งจะมีผลให้ราคาปรับตัวลดลงอีก กระทรวงพาณิชย์จะเน้นรักษาระดับราคาโดยไม่บิดเบือนกลไกตลาด แต่ขอให้เกษตรกรอย่าตัดผลปาล์มสดที่มีเปอร์เซ็นต์น้ำมันต่ำกว่าเกณฑ์เพราะว่าจะทำให้ขายได้ในราคาต่ำค่ะ วันนี้กระทรวงการคลังจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบ 140 ปีนะคะ โดยมีพิธีทำบุญตักบาตรทำพิธีโหราบวงสรวง และสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในกระทรวงค่ะ ซึ่งในโอกาสนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายสมหมายภาษีได้เปิดเผยถึงเรื่องของหนี้ครัวเรือนค่ะว่า มีการเพิ่มขึ้นแบบชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่องนะคะโดยสัดส่วนหนี้ครัวเรือนต่ออัตราการเติบโตของเศรษฐกิจหรือว่า GDP ณ ไตรมาสที่ 4 ของปี 2557 อยู่ที่ร้อยละ 85.9 ต่อ GDP ซึ่งยืนยันว่ายังไม่น่ากังวล เนื่องจากหนี้ครัวเรือนร้อยละ 75 เป็นการกู้เพื่อการลงทุนในสินทรัพย์และมีหลักประกันเป็นการก่อหนี้ที่จะนำไปสู่การเพิ่มขึ้นของสินทรัพย์หรือรายได้ในอนาคตแต่ที่ต้องจับตาก็คือสินเชื่อส่วนบุคคลที่มีระดับหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ NPL อยู่ที่ร้อยละ 4.7 และสินเชื่อที่อยู่อาศัยที่มี NPL อยู่ที่ร้อยละ 3.4 ส่วนมาตรการช่วยเหลือประชาชนกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนั้นนะคะขณะนี้มีมาตรการยกหนี้ให้เกษตรกรมาตรการเพิ่มวงเงินกองทุนหมู่บ้านอีก 40,000 ล้านบาทและการตั้งนาโนไฟแนนซ์นอกจากนี้ในระยะยาวจะสนับสนุนการสร้างอาชีพเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนอย่างยั่งยืนด้วย ไปต่อกันที่การลงทุนในตลาดหุ้นนะคะวันนี้ดัชนีหุ้นไทยเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆค่ะสามารถบวกขึ้นไปได้เล็กน้อยฝั่งตลาดหุ้นสหรัฐปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมาปรับตัวเพิ่มขึ้นหลังการประชุมธนาคารกลางสหรัฐล่าสุดนะคะมีความชัดเจนในเรื่องของการส่งสัญญาณปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะตลาดขยับขึ้นได้เพียงเล็กน้อยเพราะว่าได้รับแรงกดดันจากการร่วงลงของหุ้นกลุ่มพลังงานหลังจากราคาน้ำมันดิบปรับตัวลดลงโดยดัชนีดาวโจนส์เพิ่มขึ้นไป 27.09 จุดปิดที่ 17,902.51 จุด NASDAQ เพิ่มขึ้น 40.59 จุดและ S&P 500 เพิ่มขึ้น 5.57 จุด ฝั่งตลาดหุ้นเอเชียดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดภาคเช้าวันนี้พุ่งขึ้นไป 127.66 จุดฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงพุ่งขึ้นเกือบ 1,000 จุดค่ะหรือว่าร้อยละ 3.67 ปิดตลาดที่ระดับ 27,199.23 จุดเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนลดลง 49.58 จุด ส่วนตลาดหุ้นไทยปิดภาคเช้าวันนี้ดัชนีแตะที่ 1,546.20 จุดบวกขึ้น 1.34 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขายที่ 12,567 ล้านบาท ด้านสถานการณ์ราคาน้ำมันหลังจากที่สต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐเพิ่มขึ้นมากกว่าคาดการณ์ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะได้กดดันให้ราคาน้ำมันดิบที่ตลาดไนเม็กซ์ของสหรัฐร่วงลงไปถึง3เหรียญ56เซนต์มาปิดที่50เหรียญ42เซนต์ต่อบาร์เรลส่วนเบรนท์ตลาดลอนดอนปรับลดลง3เหรียญ55เซนต์ปิดที่55เหรียญ55เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนราคาทองคำในประเทศวันนี้ราคาทองปรับลดลง150 บาทต่อบาททองคำส่งผลให้ราคาทองคำแท่งที่ร้านทองรับซื้อคืนอยู่ที่ 18,400 บาทขายออก 18,500 บาทส่วนทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่ 18,900 บาทค่ะ